ที่งวดที่สาม
ที่แล้วบ่ได้บอกไผ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้บอกแอดมินเนี่ยตัวใดก็ค่ะ
ศูนย์เก้าค่ะ ถ้าวิ่ง
เอาเท่าใด
ฮะ
เอาเท่าใด
พันคูณพันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเซียนทองเด้อ
สวัสดีค่ะ
เซียน
พี่น้อง
เซียนทองนี่เคยมาตามเราตั้งแต่
ทอง
โดนแล้วหลายปีแล้ว
ประมาณ สองปี
ค่ะ
สองปี
อ่ะบัดนี้มีโอกาสมามาพ้อเราอีกเด้นี่
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องข้อมูลอีหยังนี่สิให้เจตังเป็นผู้ถามเด้อเพราะว่าเจตังเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดกับเราเนาะ
ผู้อยู่ใกล้เพิ่นเนาะ
จ้า จ้า
ครับ
เพิ่นเพิ่นวางสีได้ทีแรกว่าอยากยอมออกกระโดดทั้งๆที่ว่า
อ่า เราว่าอยากออก
เลขเขาจะบ่อยากออกไปรักเอาผู้เดียวแหม
อืม
เออ ก็เลยว่าเอ้า
เซียนทองเซียนทองเด้อพี่น้อง
เอฟแอดมินมาหลายก็เลยว่าแบ่งปันให้เพิ่นแหน่เทื่อเพิ่นอยากได้มีไผอยากได้อยู่บ่ค่ะ
เอาก็อยากได้ตัวเนาะ
อยากได้ละเนาะผู้ใดสิบ่อยากได้
สิได้เอาไปแบ่งปันให้กับ FC ทางช่องทุกช่อง
ค่ะ เป็นจังไดเซียน
โอ้ยงวดนี้บ่ได้แล้วล่ะค่ะล่าสุดนี่ได้แล้วงวดที่ผ่านมาให้หาแปดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็เข้าตรงๆเด้อค่ะเด้อ
เขามาจักงวดแล้วค่ะ
สองงวดแล้วค่ะ นี่คืองวดที่สามค่ะ
งวดนี้คืองวดที่สามเนาะ
ค่ะ
อันหาแปดนี่มีช่องใดได้ไปถ่ายทำบ่เซียน
บ่ได้ไปถ่ายทำ
เซียน
บ่มีเลย
นำเพิ่นเว้นระยะไว้ดนอยู่ค่ะ
โอ้ครับ
อืม
เขาติดต่อกันมานี่สองงวด
สองงวดแล้วค่ะ
ครับ เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะ
ขุดสูตรคำนวณค่ะฮะ
เซียนทอง
ให้เหลียวเบิ่งกล้องเพิ่นว่าให้เหลียวเบิ่งกล้อง
เขาบ่เห็นเจ้าว่าเจ้าก้มเจ้าก้ม
ให้เหลียวบ่เห็น
อ๋อ
เบิ่งเลขบ่เบิ่ง
อ๋อเบิ่งเลขอยู่
อ๋อเราเรา
หยัง
กำลังสิเอาให้ FC
เราเบิ่งของเราอยู่
กำลังกำลังเบิงอยู่เนาะค่ะเนาะเอา
เนาะ อ่านี่นี่งวดนี้กะให้อันนั้นเด้อค่ะเด้อ
งวดนี้เป็นเลขหยังค่ะ นี่เป็นเลขสูตรเลขฝันเลขหยัง
เลขสูตรเลขคำนวณค่ะเลข
เลขคำนวณเนาะ
ค่ะ
คำนวณเองแม่นบ่ที่ว่าหาแปดนี่ก็คำนวณเองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะคำคำนวณเองค่ะ58 ก็คำนวณเองค่ะ
โอ้
สูตรล้วนๆคำนวณเองไม่ได้ฝัน
ค่ะ งวดนี้ก็คำนวณได้เนาะค่ะเนาะสิให้ FC ไปเนาะไปลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อให้วิ่งศูนย์รูดศูนย์ค่ะ
วิ่งศูนย์รูดศูนย์
ค่ะ ที่เอสได้มานี่ได้ศูนย์ค่ะ
มีคนถือน้ำไหลายอยู่บ่เลขวิ่ง
เลขวิ่งส่วนมากออกดีอยู่ถ้ารูดนี่ก็บ่ผิดหวังหลาย แต่ตัวเจาะบางที่ก็เข้าบางที่มันก็บ่เข้าเนาะค่ะถ้ารูดนี่บ่ผิดหวังค่ะ
บอก อืมถ้ารูดจะไม่
คันรูดบ่ผิดหวัง
ค่ะ ถ้ารูดมันก็
ผิดหวัง
รูดไม่พลาด
ค่ะ
อืมแต่ว่าศูนย์นี่มันสิเป็นขังลุมมือขังเทิงเนาะค่ะ
อันนี้ก็แต่ส่วนมากก็จากมาข้างล่างเนาะงวดก่อนก็ให้58เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
58บัดทีนี้มาได้ศูนย์ตัวเจาะให้09 06เนาะค่ะกันไว้เด้อค่ะเด้อเลขเก้าอาจจะเป็นเลขหก
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์
09
ศูนย์
หก
แล้วก็
เก้าศูนย์หก
ค่ะ แล้วก็82เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์หกแปดสองสามหางบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะสามหาง ถ้าเอาสองหางก็คือศูนย์เก้ากับแปดสองค่ะ
อืม ค่ะ
แต่กันหกอันเลขเก้าอาจจะเป็นเลขหกส่วนมากมันมันสิผิดหวังต้องการไว้ว่าศูนย์เก้าศูนย์หกจริงๆนะคะ
อืม ปกติแล้วสิเป็นแค่สองหาง แต่ว่าเซียนก็เลยเอาศูนย์หกมานำ
ค่ะ ค่ะศูนย์หกศูนย์เก้า
อ๋อ ค่ะ
กับแปดสองนะคะเด้อ
อื มแค่ซ้ำนี่เนาะกับบ่หลาย
มีมีสามตัวให้นำเด้อค่ะ เด้อ
ค่ะสามโตวนำโอ้สามโตวสามโตวอีกสองหาง
สามตัวนำสองหางค่ะ ค่ะ บางที่เทื่อมันเข่า
โอ้เลขสามโตวก็มีเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์เก้าหนึ่งเด้อค่ะ เด้อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามตัวก็มี
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ค่ะ
เซียนทอง
อันนี้คือสองหาง
ค่ะสองหางสองสามตัวให้สองหางนะคะไปลองเบิ่งเด้อค่ะ
จ้ะ
เด้อ
ลองเบิง
เอ่อเลขเด่นของของเซียนทองกับเลขศูนย์วิ่งลูด วิ่ง
แต่ว่าปกติแล้วนี่คือลูดวิ่งนี่คือบ่เคยพลาด
บ่เคยพลาดพลาดหน่อยๆก็มีพลาดอยู่ดอกว่าบ่เคยพลาดก็เป็นไปว่ามันก็ต้องมีพลาดมีหลุดอยู่มะแบบว่าให้หาครั้งจังซี้ก็สิหลุดประมาณสองครั้ง
อืม อ๋อค่ะ
จังซี้นะแต่ส่วนมากมันก็มาแม่นอยู่ค่ะถ้าถ้า
มาแม่นยนต์เนาะค่ะ
ถ้ารูดเด้อค่ะ
แต่ส่วนใหญ่สิมาข้างลุมหลายกว่า
ค่ะ
อืม
กะกะบนไว้นำเด้อค่ะ เด้อบนไว้นำ
ตัวมัก
บางทีมันก็แล่นขึ้นบนขึ้นล่าง
โตมักตัวใดค่ะโตมัก
ตัวมักก็มัก09กับ06
มักศูนย์เก้ากับศูนย์หกอ๋อ
มักสองเออ ก็09 หั้นล่ะเน้น09
แล้วสามโตเด้ค่ะ มักตัวใด
ศูนย์เก้าหนึ่งกับศูนย์เก้าสองก็ถ้าถ้าการไว้แน่กะศูนย์หกสองสิศูนย์หกหนึ่งสินะคะ
ค่ะ
อืมมีโตกันนำ
เอาลงพิมพ์พิมพ์มาหน่อย
ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งนะคะ FC
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสองแต่ตัวที่ให้นั่นศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าสองนะคะเด้อการกลับเลขเก้าไว้เด้อค่ะเด้อ
กันพลาดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะการพลาด
กันพลาด
ค่ะ
สี่ละเนาะเลข
มามาแน่ๆกับเลขศูนย์นะคะ
ให้ถามเนี่ยอันถือมาหลายๆงวดเป็นหยังคือขออันให้ FC เซียนบอกว่าโอ้ยพระท่านได้อยากปล่อยว่าซั่นเมื่อนี้เพิ่นมาหาพี่น้องเลยขอเด้ ปล่อยได้แล้วเนาะงวดนี้เนาะ
คุ้มเอา
ค่ะ
ให้เพิ่นนำแน่เนาะ
กะกะลองเอาให้เพิ่นเบิ่งเนาะถ้ามันถูกยังติดตามต่อไปค่ะ
โอ้
แอดมิน
ติดตามต่อ
ติดตามต่อไป
มาหลายแอดมินมาหลาย
ไป
อืมถ้าให้มันเข้ากะถ้า
เราก็ให้
ค่ะ
มันเข้าอีกก็สิมาปล่อยให้อีกอยู่ดอกค่ะ
บัดนี้หลายช่องได้มา ถ้าเกิดว่าเพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นก็จะติดตามเซียนเนาะ
ค่ะ
นะคะสำหรับสำหรับตัวเลขของเซียนนี่งวดนี้มีความมั่นใจบ่ค่ะ
เอา ก็มั่นใจด้วยค่ะ เพราะว่าให้58ว่าหั้นก็มั่นใจที่ตัวนี้ก็คำนวณแล้วคำนวณอีกเนาะค่ะเนาะก็กลั่นกรองคักอยู่ก็คิดว่าได้ศูนย์ค่ะ ได้ศูนย์
เลขวิ่ง
ค่ะ
หรือว่าผู้ใดได้โตเด็ดเด็ดๆมาจากไสเอามาจับใส่ศูนย์นี่ ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
ได้ค่ะได้ ถ้าผู้ใดมักมักตัวใดก็มาจับใส่ศูนย์แต่งวดนี้เซียนทองคิดว่ามีศูนย์ค่ะ
มีศูนย์แท้
ค่ะ
มันใจเท่าไดครับ
บ่พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พู้นแหล้วความคิดตัวเอง
โอ้
โอ้
แม่นตัวนี้อยู่บ่ครับ
เพราะว่าแปดหานี่ก็หาแปดนี่ก็มั่นใจเนาะยังบ่บอกไผก็ถูกผู้เดียวอยู่หวะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถูกประมาณ
อ่ะตอนนี้ ตอนนี้เซียนทองบอกแล้วตัวเลขเนาะ
ครับ
ลงพิมพ์พิมพ์แล้วพร้อมที่จะโชว์ให้กับ
ครับ
FC เบิ่ง
เซียนทอง
ถือถือบ่ครับ
จะเอาเท่าใดงวดนี้
ฮะ
จะเอาเท่าใด
พันคูณพัน
พันคูณพัน
เอาพันคูณพันโลดไป อืมพันคูณพันโลดไป
เซียนทองมันใจพันคุณ
ถ้าผู้มีทุนกันเนาะ
บ่ได้หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
พันเด้อครับเด้อตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้ว
พันคูณพันศูนย์
เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ
ให้ นักวิ่งก็ให้วิ่งศูนย์เลยเด้อค่ะเด้อ
เอา จับ
ครับ
ใครที่เป็นนักวิ่งวิ่งศูนย์
ตัวเลขให้จักบาทนะค่ะ
ตัวนี้อย่าบอกพิสูจน์ซะก่อน
อ๋อ
สำหรับ
แมันตัว
ถือว่าครับ
ผู้
นี้อย่าบอก
ถือถือว่า
ค่ะ
มัน
ครับ
นี่นี่นี่แหละค่ะ
คักๆเด้อ
ที่เขียนไว้ค่ะ
อืม
นี่เด้อค่ะ เด้อ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
วิ่งศูนย์นะคะ FC
ค่ะ
เอาลงต่ำ
ตัวเลขของ
แล้วว่าวิ่งนี่มา
อีกจักหน่อยนะครับ
เอาเอาต่ำครับไอ้เซียนมันสิบังหน้า
แท้
อ๋อ
ครับ
บางหน้าเซียน
ค่ะค่ะ
ครับ
บางหนาเซียนเฮ็ดจังได้กับมาแท้คือ
ค่ะค่ะ เอา
เสียน
เซียน
ศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ทองเสียนทองเสียนทอง
ลองเบิ่งเด้อค่ะ เด้อถ้าถ้าเขาก็ติดตามต่อไป
เซียนทองของแท้
เสียนทองของแท้
ค่ะ ค่ะ
ร้อย
แห่ง
แท้
เปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กาฬสินธุ์
เข้ามาแล้วเซียน
ค่ะ
จ้า
เซียนทองกาลสินธุ์สามงวดติด
โอ้มัน
สามงวดติด โอ
งำอันงำกระดาษลงจักหน่อยนะคะ
้
งำ
บ่
งามจังซี่บ่ค่ะ
แปลว่า
ต้องแหงน
งำแปลว่าอะไร
งุบลงเออ
งุบลง
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
คว่ำคว่ำ
อย่างนี้ล่ะเออน่ะเพราะว่ามันมันมัน
เออเอาบอกเลยค่ะบอกเลย
อ่ะ
เหลี่ยมแม่เนาะ
ครับ
เอาหันมาครับหมุนหมุนครับ
อ่ะค่อยหมุนหมุนค่อยๆค่อยๆ
สำหรับ FC
ค่อยๆหมุนไป
ค่อยๆครับ
บุญธรรมนำ
บัดนี้
หยุด
ซ่าๆครับผม
โชคนะครับ
stop ครับ stop
มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสรุปให้เด้อ
อ่าพี่น้อง FC
หมุนมาฟังพี่อีกหน่อยนึงครับ
ตัวเลขของเซียนทองนะครับ
ค่ะ
เห็น
โอเค
เอาไปแล้วบริเห็นอีก
น้ำกันบ่ค่ะ
เอาให้กล้องทั้งพุ่นเพิ่นน้ำแน่
เอา ให้ให้หมดสุทางค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆนะคะ
ครับ
จะสรุป
มั่น
ใจเย็นๆ
ตัวเลขของเซียน
ใจมา
พี่น้อง
ทอง
ล้าน
เสียนทอง
ให้เด้อ
เปอร์เซ็นต์พัน
เสียนทอง
งวด
คูณพัน
บ่ได้หลายตัวเนาะ
วันที่หนึ่งตุลาคม
บ่ได้หลายตัวเพราะว่า
2568 นะครับเซียนทองวิ่งศูนย์นะครับ
เพิ่นให้แค่นี้
เพิ่นจับให้สองตัวนะครับ 0906 และ 82 นะครับ
เอาค่ะ ได้หมดสุคนหรือเปล่าค่ะ
ได้เบิดแล้วครับผม
เอาไปได้แล้วบอกนี่เฝ้า
อวยๆครับ
โอ้ย
เอาเบิ่งกันให้
อ่ะทั้ง
ทำยังบ่ได้อยู่
กันเบิ่งว่าท่านก็จักสิว่าจังไดเนาะ
เอาหันมาหัน
เซียนทอง
แคบแคบแคบพี่น้องทั้งนี้แน่จ้า
จากคุณแม่เซียนทองงวดเมื่อกี้ได้
ห้าแปดค่ะ
แคปนะคะ FC
ห้าแปดตัวเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณแม่ชอบตัวเดียวเลยตัวไหนครับ
งวดที่แล้วห้าแปดตัวเดียว
งวดนี้ก็บ่หลายตัวนะน่ะ
อืม
เอาที่นี่ เน้นเน้น
เน้นๆจ้าเซียนเน้นๆตัวใด
เน้นๆศูนย์เก้าค่ะ
วงกลมสีแดงๆ
เน้นๆศูนย์เก้านะคะ
ให้แล้วเนาะ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขของเซียนทอง
วิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะเด้อถ้าถ้าถ้ามักเลขไอ้รูด
สามโต้เด้
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าสองนะคะ
ครับ
อันกลับเป็นเลขหกน้ำเด้อค่ะ เด้อเพื่อมันพลิก
โอ้หันหัวลงพร้อมบ่
ค่ะ บางทีเลขเก้ามันสิอันส่วนมากมันสิพลิกค่ะ
เสียนเสียน พลิกพลิกให้เบิ่งแหน่
พลิกเป็นเลขหกค่ะนะคะ
พลิกตัวนี้ไหม
สิบ่
ครับนั่นละ
มันจะ
เอา
อ้า
เป็นแบบนี้แหละ
ล่ะนั่นอ่ะ
ว
ปีนหัวปีนหัว
อย่าไปหาพี่ปะนั่น
หกศูนย์เก้าศูนย์มันตัวเดียวกันตัวนี่
ค่ะ
คือหกคือหกอันศูนย์หกนี่คือเป็นโตกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะตัวกัน
จ้าปิ่น
ส่วนส่วนมากนะให้ที่ใดมันอยากพลิกก็ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
หมายความว่าต้องกันไว้ตลอดแม่นบ่
อืม การไว้ตลอดด้วยเลขหกกับเลขไอ้เก้านี่ค่ะ
อ่ะอย่าลืมเด้อ
ครับ เซียนทองนี่เป็นเลขความฝันหรือว่าเลขสูตรครับ
สูตรคำนวณค่ะ
เลขสูตรคำนวณครับผม
ค่ะ
ได้มาจากสายครับสูตรคำนวณสูตรนี้
แสดงว่าเลขออกนี้ได้สมงวดเลยเนาะ
อ๋อ ได้มาจากอาจารย์อันไกลอยู่แล้วค่ะเพิ่นให้มากก็ถือมาตลอดอยู่เด้อค่ะ
อ๋อ อืม ครับ
อืม
เก้า
ค่ะ การศูนย์หกด้วยค่ะ
กันศูนย์หก
ค่ะ
ลงทุนเท่าไหร่ดีครับ
เอาพันคูณพันไปค่ะถ้ามีทุนถ้าบ่มีทุนก็
พันคุณพัน
ค่ะ มั่นใจเศร้าหาแปดนั่นแหละค่ะ
อื
หาแปดก็มั่นใจอยู่รักเอาผู้เดียวอยู่บ่ได้บอกหมู่คิดว่าย้านบ่ออกเนาะ
ม
ครับ
งวด